ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าเอ่อชีวิตเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่คาดฝันจริง ๆ นะครับ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงแผนประกันอุบัติเหตุตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือ พี เอ Moves On จาก AllianzAyudhya ครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนหลักประกันให้เรา ในวันที่ชีวิตมันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะครับ ใช่เลยครับ เพราะชีวิตพลิกได้ทุกเมื่อคือ เราทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจเนอะว่าชีวิตมันเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่คาดคิดจริง ๆ วันดีๆ ของเราเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเลยในพริบตาเดียวก็ได้ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคอนเซปต์ทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ คำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วถ้าเกิดไอ้เรื่องไม่คาดฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจริง ๆ เรามีแผนสำรองไว้หรือยัง เราพร้อมรับมือกับมันแค่ไหนกันครับ และนี่แหละครับ คือคำตอบที่เรากำลังมองหา ขอแนะนำให้รู้จักกับ พี เอ Moves On ครับ แผนนี้เขาออกแบบมาเพื่อเป็นเหมือนตัวช่วยสำคัญเลยนะ ที่จะทำให้เราสามารถเอ่อลุกขึ้นสู้แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ แม้ว่าจะเจอเรื่องที่ไม่คาดคิดเข้ามาในชีวิตครับ คือหัวใจของแผนนี้เลยนะครับ มันคือการสร้างความมั่นคงให้ชีวิต เพราะเขาเข้าใจดีว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราสะดุดได้เลย แผนนี้เลยเข้ามาเป็นเหมือนคนที่คอยพยุงเรา ให้เรากลับไปใช้ชีวิตแบบที่เราอยากใช้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ และที่สำคัญมากๆเลยนะ คือเรื่องความคุ้มค่าครับ ด้วยเบี้ยประกันที่เริ่มต้นแค่ปีละ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเอง ถ้าลองหารดูเนี่ย ตกวันหนึ่งไม่ถึง แปด บาทเลยนะครับ โอ้โห มันทำให้การมีหลักประกันดีๆ แบบนี้ กลายเป็นเรื่องที่ใครๆ ก็เข้าถึงได้ง่ายมากๆเลย เอาล่ะครับ ทีนี้มาดูกันที่รายละเอียดแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่า ว่าถ้าเรามีแผนนี้แล้วเนี่ย ความคุ้มครองหลักๆ ที่จะได้ มันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ นี่คือความคุ้มครองหลักที่บอกเลยว่าช่วยให้อุ่นใจได้แบบสุดๆ คือถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงที่สุดขึ้นมาจริง ๆ แผนนี้จะให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท เพื่อเป็นหลักประกันที่มั่นคงให้กับครอบครัว หรือคนที่อยู่ข้างหลังเราครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ที่พิเศษกว่านั้นอีกก็คือ ถ้าอุบัติเหตุมันเกิดในที่สาธารณะ หรือตอนที่เราใช้รถสาธารณะเนี่ย ความคุ้มครองจะเพิ่มเป็น สอง เท่า ทันทีเลยครับ เรียกว่าเพิ่มความอุ่นใจให้เราแบบคูณ สอง ไปเลย แน่นอนครับว่าเรื่องค่ารักษาพยาบาลเนี่ยสำคัญมากๆ แผนนี้เขาก็มีวงเงินค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุให้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทต่อครั้งเลยนะครับ ก็คือช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้เยอะเลย แล้วก็นอกเหนือจากความคุ้มครองหลักๆนะครับ ในทุกแผนเนี่ยเขายังมีความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ด้วยการมอบเงินช่วยเหลือค่าปลงศพให้อีก หมื่น บาท เพื่อช่วยจัดการค่าใช้จ่ายต่างๆ ในช่วงเวลาที่มันยากลำบากนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมว่ามันว้าวมากเลยครับ นั่นก็คือบัตร พี เอ Platinum Card คือมันไม่ใช่แค่บัตรธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันเป็นเหมือนตัวช่วยที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้น เยอะมากๆเลย ข้อดีที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือ ไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาล คือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย ยื่นบัตรได้เลย ไม่ต้องควักเงินตัวเองจ่ายไปก่อน แล้วที่สำคัญคือใช้ได้กับโรงพยาบาลในเครือข่ายกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศเลยนะครับ คือมีบัตรใบนี้ใบเดียวอุ่นใจได้เลยจริง ๆ โอเค ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะเลือกแผนที่ที่มันเหมาะกับเราที่สุดได้ยังไง บอกเลยครับว่า ง่ายมาก มีแค่ สาม สเต็ปง่ายๆ แค่นี้เองครับ หนึ่ง. เลือกวงเงินค่ารักษาพยาบาลที่เราอยากได้ สอง. ก็เลือกความคุ้มครองหลักเรื่องเสียชีวิตหรือทุพพลภาพ แล้ว สาม. เราก็จะเห็นเบี้ยประกันต่อปีที่ต้องจ่ายเลยครับทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเยอะ อย่างในตารางนี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ คือเราสามารถเลือกวงเงินค่ารักษาได้ตั้งแต่ ห้าพัน หมื่น ไปจนถึง สองหมื่น บาท ซึ่งเบี้ยประกันมันก็จะปรับตามกันไปนะครับทำให้เราสามารถเทียบดูได้เลยว่าแผนไหนที่มันลงตัวกับงบประมาณและความต้องการเรามากที่สุด พอเลือกแผนที่ใช่ได้แล้ว ทีนี้มาดูกันต่อเลยครับว่า ขั้นตอนการสมัครเนี่ยมันง่ายขนาดไหน ผมรับรองเลยว่าไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดแน่นอน มาดูคุณสมบัติกันก่อนนะครับ ก็คืออายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง หกสิบ ปี สามารถต่ออายุได้ถึง หกสิบห้า ปีเลยนะครับ เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยก็ได้ ขอแค่มีสุขภาพแข็งแรงตามเงื่อนไข แล้วก็สมัครได้แค่หนึ่งคนต่อหนึ่งกรมธรรม์เท่านั้นเองครับ และนี่คือจุดที่ผมว่าหลายคนต้องชอบแน่ ๆ คือไม่ต้องตรวจสุขภาพครับ โอ้โห อันนี้คือดีมาก มันช่วยลดขั้นตอน ลดความยุ่งยากในการสมัครไปได้เยอะเลย ทำให้เราได้รับความคุ้มครองได้เร็วขึ้นมากครับ ส่วนเรื่องเอกสารก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ ถ้าเป็นคนไทยก็ใช้แค่ใบคำขอกับสำเนาบัตรประชาชน ส่วนถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะเพิ่มสำเนาพาสปอร์ต กับพวกสำเนาวีซ่า หรือใบอนุญาตทำงานเข้ามา แค่นั้นเองครับ โอเคครับ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจทุกอย่างแบบเคลียร์ๆนะครับ เรามาดูเงื่อนไข แล้วก็ข้อยกเว้นที่สำคัญสำคัญของแผนนี้กันบ้างดีกว่า ซึ่งเป็นข้อมูลที่เอ่อเราควรจะต้องรู้เอาไว้ครับ ต้องบอกก่อนว่าแผนนี้เขาออกแบบมาสำหรับคนทั่วไปนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีข้อยกเว้นสำหรับบางอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงเป็นพิเศษ อย่างเช่น พนักงานสายการบิน นักบิน งานก่อสร้างหรืองานใช้แรงงานที่เสี่ยงๆ พนักงานส่งของที่ใช้มอเตอร์ไซค์ หรืออย่างตำรวจทหารก็จะยังไม่ครอบคลุมในแผนนี้นะครับ และนี่ก็เป็นข้อยกเว้นตามมาตรฐานทั่วไปของประกันอุบัติเหตุเลยค่ะ ก็คือจะไม่คุ้มครองเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับการที่เรา เอ่อ มึนเมาสุราหรือยาเสพติด การฆ่าตัวตาย ทำร้ายตัวเอง หรือสถานการณ์อย่างสงคราม การจลาจล หรือตอนที่เรากำลังทำผิดกฎหมายอยู่ค่ะ สุดท้ายนะครับคำถามที่สำคัญที่สุด มันก็ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่เราคุยกันเลยว่า จริง ๆ แล้วการเตรียมพร้อมเนี่ย มันไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่มันคือการวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อให้เราสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าเกมของชีวิตมันจะพลิกไปทางไหน คำถามก็คือ แล้วตัวเราเองล่ะครับ พร้อมสำหรับทุกจุดพลิกผันของชีวิตแล้วหรือยัง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ